สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาทนะคะ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวอวนลากปลานะคะ วันนี้จะมาโชว์ขนาดตาอวนแต่ละขนาดให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอยากเห็นขนาดตาอวน ก็จะมีตั้งแต่2เซนครึ่งถึง6เซน อันนี้นะคะช่องทางการติดต่อของทางร้าน แคปรูปภาพไว้ได้เลยค่ะ เบอร์โทร เบอร์เดิม 0897049963 แฟนเพจ Facebook ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดใต้โพสต์จะมีลิงก์ที่ทางร้านทำไว้ก็กดลิงก์เข้าไปดูได้เลย ตัวนี้จะเป็นขนาดตา2เซนครึ่งค่ะ ได้เบอร์ 3 ขนาดอวนลากขนาดตา2เซนครึ่งได้เบอร์ 3 ความลึก 8 ศอก ความยาว 18 เมตร ราคา 1,750 บาท แต่ความลึกต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความลึกของเนื้อ ขึ้นเพลาแล้วก็จะเหลือ 6 ศอกรวมเพลา ตัวนี้จะเป็น 3 เซนค่ะ ตัวนี้จะแพงกว่าเขาแต่ได้หนา ขนาดตา 3 เซน ได้เบอร์ 6 3 เซนลึก 7 ศอก ได้เบอร์ 6 ยาว 18 เมตร ราคา 1,900 บาท ตัวนี้ความลึก 7 ศอกขึ้นเพลาแล้วจะเหลือ 5 ศอกรวมเพลานะคะ ต่อไป 3 เซนครึ่งค่ะ 3 เซนครึ่ง ความลึก 7 ศอก ความยาว 18 เมตร ราคา 1,700 บาท อันนี้ก็เป็นได้เบอร์ 6 นะคะ อันนี้ขนาดตา 3 เซนครึ่ง ก็จะมาประมาณนิ้วโป้หลวมๆ 3 เซนครึ่ง ต่อไป 4 เซนค่ะ 4 เซนความลึก 8 ศอก ยาว 18 เมตร 1,650 บาท นี่ขนาดตาค่ะ 4 เซนได้เบอร์ 6 ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็คลิกได้เลย ถ้าดูจากคลิปก็จะมีลิงก์ใต้โพสต์ทุกลิงก์เลยนะคะ ต่อไป 5 เซนค่ะ 5 เซน 1,550 บาท ความลึก 8 ศอก ความยาว 18 เมตร นี่ค่ะ ได้เบอร์ 6 เหมือนกัน อันนี้ห่างสุดเลยค่ะ 6 เซน 6 เซนจะเป็นความลึกเนื้ออวน 10 ศอก ความยาว 18 เมตร เนื้ออวนลึก 10 ศอกขึ้นเพลาแล้วจะเหลือ 8 ศอกรวมเพลานะคะ เพราะอันนี้จะเป็นเพลา 90 เซน แต่ถ้าเกิดเรื่องความยาวนะคะ ให้ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ทางร้านลงไว้แล้ว ลงความยาวไว้แต่ลงขนาดตาไม่ครบ วันนี้คลิปนี้มาโชว์ขนาดตาอวน อันนี้จะให้ดูเพลาค่ะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ เพลา90 เซน เพลาลึกค่ะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ร้านชลิตาการค้า จังหวัดชัยนาท ค่ะ สวัสดีค่ะ